สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
หลังเกิดกระแสดราม่าหนักในโลกโซเชียลเกี่ยวกับคอนเสิร์ต สิบห้า ปีแอนอรดี ที่จัดขึ้นไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งมีกระแสข่าวออกมาว่าผู้จัดงานขาดทุนย่อยยับหลายล้านบาท เพราะคนดูน้อย เรื่องนี้ทำให้แฟนคลับ เอ บี ไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยความเข้าใจผิดในครั้งนี้ทำให้แฟนคลับหลายคนมองว่าสร้างความเสียหายต่อตัวศิลปินที่แฟนคลับรัก ถึงจะพูดว่าด้วยการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนก็ตาม ล่าสุดผู้จัดได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงและกล่าวขอโทษต่อแฟนคลับของ เอ บี หลังเกิดความไม่พอใจอย่างกว้างขวาง เราไปดูคลิปผู้จัดพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะ ผู้จัดคอนเสิร์ต สิบห้า ปีแอนอรดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตขอโทษ ขอโทษน้องแอน ขอโทษพี่บอย ขอโทษแฟนคลับ เอ บี ทุกๆคนค่ะ ที่การไลฟ์ขายบัตรของนุ่น สร้างความไม่สบายใจ แล้วก็กระทบกระเทือนต่อความรู้สึก นุ่นขอโทษค่ะ นุ่นจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก และจะนำบทเรียนครั้งนี้มาปรับปรุงพัฒนางานของตัวเองค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ คอนเสิร์ต สิบห้า ปีแอนอรดีเป็นคอนเสิร์ตแห่งความตั้งใจของนุ่นเลยค่ะ นุ่นมีเงินทุนกับน้องสาวของนุ่นอีกคนหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท นุ่นเรียนจากจากใจจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีประเด็นตรงนี้ นุ่นก็อยากจะนำอยากจะให้ข้อมูลเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้น คอนเสิร์ต สิบห้า ปีแอนอรดีค่ะ เป็นความตั้งใจของนุ่น เป็นเหมือนคอนเสิร์ตที่นุ่นอยากจะยกระดับแล้วก็ให้เห็นถึงศักยภาพศิลปินลูกทุ่งหมอลำของเรา โดยเฉพาะน้องแอนอรดี นุ่นเคยทำงานคอนเสิร์ตกับน้องแอนอรดีมาแล้วค่ะ กับพี่บอยศิริชัยด้วยในคอนเสิร์ต เอ บี Story Love นุ่นเห็นถึงศักยภาพของศิลปิน เห็นถึงความเหนียวแน่นของแฟนคลับที่รัก เอ บี จริงๆ ในวันนี้ค่ะน้องแอนอ่ะเดินทางมาถึง สิบห้า ปีในวงการหมอลำและในวงการลูกทุ่งในวงการศิลปินและนุ่นมองว่าคุณภาพของเขางานของน้องแอน แล้วก็เอกลักษณ์ของน้องแอนนะคะ มันสามารถพัฒนาไปได้จนถึงขั้นมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเอง นี่คือความตั้งใจ นี่คือความความคิดของนุ่นนะคะ ไม่เกี่ยวกับใครเลย และนุ่นก็ใช้ความคิดนี้แนวคิดนี้ค่ะ เอาเอาเรื่องราวของน้องแอนมาผนวกกัน แล้วก็นำไปเสนอทีมที่เกี่ยวข้อง เป็นรุ่นพี่กันหมดเลยค่ะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง คนนั้นเก่งได้นะ คนนั้นเก่งด้านนี้ก็เอามาจอยกัน มาแสดงความเห็นร่วมกัน เพราะทุกคนมองว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ดีนะ เราเราน่าจะมีคอนเสิร์ตแบบนี้มาให้คนต่างๆ คนต่างวัยได้มาดูกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัยผู้ใหญ่วัยเด็ก แล้วก็วัยรุ่นนะได้มาดูกัน เป็นคอนเสิร์ตสำหรับครอบครัวจริงๆ อันนี้ในความตั้งใจของผู้จัดนะคะ มันถึงออกเป็นภาพนั้นออกมา และภาพที่ทุกคนเห็นอ่ะ มันคือภาพที่นุ่นฝันไว้เลย ที่นุ่นอยากเห็น และนุ่นทำมันสำเร็จแล้ว น้องแอนก็ทำสำเร็จแล้วใน part ของศิลปิน พี่ๆศิลปินแขกรับเชิญทุกๆคน นักแสดงทุกๆคน ทีมงานทุกๆคนทำสำเร็จหมดแล้วในภาพของการแสดง ในภาพของโชว์ในวันนั้น แต่ไม่ว่าเรื่องเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อย่างน้อยอะค่ะ เรายังเก็บบันทึกการแสดงสดครั้งนี้ไว้อยู่ มันถือเป็นความโชคดี ที่เรายังมีรายได้จากส่วนนี้ เอามา support ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ต่อให้มันจะ support ได้ไม่มาก แต่มันก็ถือเป็นรายได้ที่มาช่วย นุ่นรู้แล้วค่ะ นุ่นเห็นแล้ว นุ่นคาดเดาแล้วว่า งานเนี้ยไม่เสมอตัวก็ขาดทุน แต่สิ่งที่ได้ทำมันคือกำไรค่ะ มันคือกำไรไปแล้ว ดังนั้นมันจะเจ็บมากเจ็บน้อย เราเป็นผู้จัด เราเป็นคนคิดงาน เราต้องแบกรับตรงนี้อยู่แล้ว ต้องยอมรับความเสี่ยงอยู่แล้ว นุ่นไม่เคยหลบหนีหรือไม่เคยที่จะไม่ ไม่แสดงความรับผิดชอบเลยนะคะ ต้องขอบคุณทั้งน้องแอน น้องบอย แล้วก็พี่ๆศิลปินทุกๆคนที่มาร่วมงานวันนั้น ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ พี่โต น้องโบ ผอ.แตงโม ทุกๆคนค่ะ ที่มาทุกๆคนที่ยังไม่ได้รับค่าตอบแทนจากนุ่น และเข้าใจในสถานการณ์ดี ยังให้โอกาสนุ่นได้ออกมาขายกลุ่มปิด จำหน่ายกลุ่มปิด เพื่อเอาเงินไป support ทุกๆคนอยู่ ยังรอคอยอย่างมีความหวัง ดังนั้นคือได้มาเท่าไหร่ค่ะ นุ่นก็จะแบ่งปัน แล้วเหลือเท่าไหร่ นั่นคือหน้าที่ของนุ่นต้องไปหาเพิ่ม หาเพิ่มในแบบไหน อันนั้นก็เป็นปัญหาของนุ่นและเป็นเรื่องของนุ่น เราก็ต้องวางกำหนดการในการแบ่งจ่ายอย่างชัดเจน อันนี้คือ step ต่อไปในการทำงานของนุ่น ดังนั้นการสื่อสารออกไปมันอาจจะเป็นประเด็นหลัก ที่มันเป็นประเด็นที่สะเทือนต่อความรู้สึก เป็นประเด็นที่มันไปกระตุ้น ความรู้สึก ดังนั้นเราไม่ต้องพูดถึงมันอีก ให้ทุกๆคนเข้าใจว่านุ่นจะรับผิดชอบทุกๆอย่าง นุ่นอาจจะต้องขอเวลา แต่นุ่นรับผิดชอบแน่นอนค่ะ ดังนั้นมาถึงโอกาสนี้แล้ว มาถึงตรงนี้แล้ว นุ่นขออนุญาตขยายเวลาในการออนไลน์กลุ่มปิดนะคะ แต่เดิมคือวันที่แปดที่เก้านี้ ขอขยายออกไปเป็นวันที่ สิบห้า และ สิบหก นะคะ เพื่อให้นุ่นได้มีเวลาจำหน่ายบัตรกลุ่มปิดได้มากขึ้นนะคะ ผลงานบางส่วนนะคะ มันได้เผยแพร่ไปทาง TikTok แล้ว ผลงานบางส่วนมันได้อยู่ในโซเชียลที่ทุกคนได้เห็นแล้ว ดังนั้น แฮชแท็กเลยค่ะ คอนเสิร์ต สิบห้า ปี แอนอรดี หรือเข้า YouTube ก็ได้ค่ะ ไปรับชมผลงานบางส่วนก่อน แล้วค่อยตัดสินใจมา support กัน บัตรตอนนี้ราคาถูกสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท สามารถชมได้หนึ่งรอบการแสดง ปรับเป็นรอบวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ส่วนผู้ที่ซื้อบัตรไปแล้วในราคา สี่แปดเก้า ได้รับชม สอง รอบการแสดงค่ะ จะปรับเป็นที่รอบวันที่ สิบห้า และ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะ
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นบทเรียนสำคัญของผู้จัดในการจัดงานและสื่อสารออกไป แม้ว่าความตั้งใจเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ หากขาดการสื่อสารที่ชัดเจนและความเข้าใจไม่ตรงกันกับแฟนคลับ ก็อาจทำให้เกิดเรื่องดราม่าขึ้นมาได้ แฟนคลับและคนในวงการต่างร่วมกันส่งกำลังใจ support แอนบอย และหลายคนก็หวังว่าทุกฝ่ายจะปรับความเข้าใจและกลับมาสร้างรอยยิ้มและเสียงเพลงดีๆ ร่วมกันอีกครั้งในอนาคตค่ะทุกคน